เมืองไทยอากาศร้อนอบอ้าวค่ะ อากาศก็ร้อนอารมณ์ก็ร้อน คงไม่ดีแน่ เปิดพัดลมก็ยังร้อนอยู่ดี ยิ่งเปิดยิ่งร้อน อบอ้าวเข้าไปใหญ่เพราะว่าเป็นลมร้อน มีแต่พัดลมร้อนวนเวียนอยู่แต่ในบ้าน จะเปิดแอร์ทั้งวันก็กลัวค่าไฟจะพุ่งกระฉูด วันนี้เรามีทางออกแล้วค่ะ ด้วยพัดลมเย็นเมเยอร์ จ่ายค่าไฟเท่าพัดลม แต่ให้ลมเย็นเสมือนแอร์ รุ่นใหม่ล่าสุดเย็นกว่าเดิม เล็กกระทัดรัดกว่าเดิม ประหยัดไฟกว่าเดิม พัดลมแรงไอเย็นประหยัดไฟตัวเดียวจบ ใช้งานง่าย เพียงเติมน้ำและกดปุ่มคูลเครื่องก็จะดูดน้ำและปล่อยลงมาตรงบริเวณแผงรังผึ้งเปลี่ยนอากาศในบ้านจากลมร้อนให้เป็นความเย็นฉ่ำทำให้บ้านสดชื่นขึ้น ปรับความแรงได้ถึง 3 ระดับ และปรับสวิงได้ 4 ทิศทาง ออกแบบช่องลมให้มีขนาดใหญ่ และถังเก็บน้ำบรรจุความเย็นใหญ่ขึ้นถึง 10 ลิตร มากที่สุดในตอนนี้ ใช้งานต่อเนื่องได้ 7-9 ชั่วโมง มาพร้อมกับน้ำหนักที่เบา ยกไปตั้งตรงไหนก็ง่าย เคลื่อนย้ายสบายด้วยล้อเลื่อน 4 ล้อแบบ 360 องศา และใบพัดรุ่นนี้คือใหญ่มาก และเป็นมอเตอร์แบบเทอร์โบ เสียงเงียบ ไม่รบกวนสมาชิกในบ้าน รุ่นใหม่ล่าสุด เย็นกว่า เล็กกว่า กระทัดรัดกว่า สะดวกกว่า ให้คุณไปตั้งแม้มุมอับของบ้าน จุดที่ความเย็นไปไม่ถึง ห้องทำงาน ห้องครัว ห้องที่ต้องการความเย็น แต่ประหยัดค่าไฟก็เย็นฉ่ำ ไม่ต้องกลัวเรื่องค่าใช้จ่าย เพราะกินไฟน้อยกว่าหลอดไฟ เปิดเยอะแค่ไหนก็กินไฟเพียงชั่วโมงละ 26 สตางค์เท่านั้น มาพร้อมกับการรับประกัน 2 ปีเต็ม เย็นสุดขั้วได้อย่างใจและยาวนานเย็นฉ่ำ ไร้ละอองน้ำ ไม่ทำให้รู้สึกเปียกหรืออับชื้น ทำให้คุณรู้สึกสบายตัว ทั้งหมดนี้จะให้คุณอารมณ์ดีทั้งครอบครัว เย็นกายสดชื่นสบายตัวด้วยพัดลมไอเย็นเมเยอร์ พัดลมเย็นเมเยอร์จ่ายค่าไฟเท่าพัดลม แต่ให้ลมเย็นเสมือนแอร์ รุ่นใหม่ล่าสุดเย็นกว่าเดิม เล็กกระทัดรัดกว่าเดิม ประหยัดไฟกว่าเดิม มาพร้อมกับโปรโมชั่นคลายร้อน ปกติเครื่องละ 3,999 บาท วันนี้ลดราคาโรงงานมาเอง เหลือพิเศษ 1,790 บาทเท่านั้นนะคะ และยังไม่พอนะคะ ท่านที่โทรเข้ามาทันในตอนนี้ แถมฟรีไปเลยค่ะ คูลิ่ง 2 ก้อน ใช้เพื่อทดแทนน้ำแข็ง เพื่อความสะดวกในการใช้ฟรีทันที โทรด่วนตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยค่ะ ในราคานี้เพียง 30 สายแรกเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชมคะพัดลมไอเย็นไมเออร์เครื่องนี้นะคะ เย็นคล้ายแอร์แต่ประหยัดไฟแบบพัดลมนะคะ ราคาวันนี้มาแบบสุดพิเศษเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าปกตินะคะ เราจำหน่ายอยู่ที่ราคา 3,999 บาท แต่วันนี้นะคะถือได้ว่าพิเศษมากๆเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าอยากตอบแทนกำไรให้กับคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะคะ เราลดราคาพิเศษแบบโรงงานมาเองนะคะ เหลือเพียงแค่ 1,790 บาทเท่านั้นค่ะ 1,790 บาทฟังไม่ผิดใช่แล้วค่ะ และยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะสำหรับท่านที่โทรมาทันนะคะสำหรับ 30 สายแรกนะคะ มอบไปเลยค่ะสำหรับนี่ค่ะ cooling นะคะเป็น cooling gel นะคะ คุณสามารถที่จะเอาทั้ง 2 ก้อนนี้นะคะ ไปใส่นะคะ เย็นๆนะคะ บริเวณข้างในของพัดลมไอเย็นของคุณได้เลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้ค่ะ เราแถมไปอีกฟรีๆนะคะ 2 ก้อนด้วยกัน ทั้งหมดนี้ราคาเพียงแค่ 1,790 บาทเท่านั้น นี่ราคานี่คือพอๆกับพัดลมทั่วๆไปเลยนะคะ ดังนั้นไม่อยากให้พลาดเด็ดขาด ต้องรีบโทรเลยค่ะ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่นี้เลยค่ะ ในราคานี้เพียง 30 สายแรกเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นคลายร้อน ปกติเครื่องละ 3,999 บาท เหลือพิเศษ 1,790 บาทเท่านั้นนะคะ แถมฟรีไปเลยค่ะ cooling 2 ก้อน โทรด่วนตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยค่ะ ในราคานี้เพียง 30 สายแรกเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นคลายร้อน ปกติเครื่องละ 3,999 บาท เหลือพิเศษ 1,790 บาทเท่านั้นนะคะ แถมฟรีไปเลยค่ะ cooling 2 ก้อน โทรด่วนตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยค่ะ ในราคานี้เพียง 30 สายแรกเท่านั้นนะคะ